สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์นะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Conscious Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์ดวงทั่วไปนะคะ การงาน การเงิน ความรักของคุณในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ สำหรับอิทธิพลของดวงดาวนะคะ ในเดือนมีนาคมนี้ ก็จะมีดาวสำคัญสำคัญที่เคลื่อนย้ายอยู่ สอง ดวงนะคะ จะเป็นดาวราหูนะคะ แล้วก็ดาวพฤหัสนะคะ สำหรับดาวราหูนะคะ เขาจะย้ายจากเรือนลาภะของคุณไปอยู่ที่เรือนกัมมะนะคะ แต่ ไม่น่ากลัวนะ ดาวราหูปีนี้นะคะ เพราะว่า เอ่อ เขาไปอยู่ในเรือนที่ดีนะคะ ในเรือนของราศีธาตุลมนะคะ เรือนของดาวพุธ เขาจะให้คุณต่อกัน แล้วก็ ยิ่งมีดาวเสาร์เล็งอยู่ด้วย เพราะตอนนี้ดาวเสาร์อยู่ที่ราศีธนูนะคะ ก็จะเล็งกับดาวราหูพอดี แล้วก็ เดี๋ยวช่วงหลังวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะคะ จะมีดาวพฤหัสนะคะ ย้ายกลับมาจากราศีธนูมาอยู่ที่ราศีพิจิก ทำมุมตรีโกณที่ดีกับ ดาวราหูด้วย ก็จะช่วยแบบเหมือน ปีนี้ก็คือดาวราหูไม่ร้ายอะค่ะ ไม่ร้ายมากหรอก ถ้าใครมุมไม่แย่จริงๆนะ จะไม่ค่อยเจอปัญหาอะไรนะคะ ปีนี้จะให้คุณด้วยซ้ำนะคะ สำหรับของคุณน่ะ ดาวราหูนะคะ ย้ายจากเรือนราภะไปที่เรือนการงานนะคะ เรือนกัมมะ ก็ คุณจะมีโอกาสที่ดีนะคะ ในการโยกย้ายตำแหน่งนะคะ ไปที่ที่ดีกว่า แล้วก็บางทีอาจจะทำอยู่ที่นึงนะคะ อาจจะโดนแบบ เสนอชื่อ โดนเรียกตัวนะคะ ให้ไปทำอีกตำแหน่งหนึ่งนะคะ แต่ว่างานก็จะหนักนิดนึงนะ คุณต้องทุ่มเทให้หนักเลยนะคะ เพราะว่า ดาวราหูเขาจะเป็นลักษณะที่แบบว่า ต้องทุ่มเทอะนะ ถ้าทำอะไรคือต้องทำแบบ ลุ่มหลงอะ ก็จะเป็นทำงานก็คือต้องทุ่มเทนั่นแหละค่ะนะคะ แล้วก็คุณจะเจอเหตุการณ์เกี่ยวกับการงานแบบไม่คาดฝันนะคะ ถ้าใครมี มุมที่แย่นิดนึงอาจจะมีปัญหาเรื่องการงานได้นะ ตกงานได้นะคะ ในช่วง เอ่อ ให้ระวังเลยนะคะ ในช่วง สาม มีนานะคะ สาม มีนาจนถึง ยี่สิบห้า พฤษภาเนี่ย ช่วง สอง เดือนครึ่งเนี่ย ดาวพฤหัสเขาจะย้ายจากราศีพิจิกไปอยู่ราศีธนูชั่วคราวนะคะ มันจะทำให้เกิด เอ่อ เขา เอ่อ อิทธิพลของเขาอะส่งผล นะคะ ไปช่วยดาวราหูไม่ถึงอย่างเงี้ย ช่วงนั้นคุณอาจจะเจอปัญหาการงานได้นะคะ ก็คือให้ระมัดระวังเลยนะคะ ตั้งแต่ สาม มีนาจนถึง ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะคะ อาจจะเกิดปัญหาเรื่องการงาน ให้ระวังเลยนะคะ อาจจะมี ตกงาน มีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน งานอยู่ดีๆก็แบบผิดพลาดแบบที่เราแบบ คาดไม่ถึงเลยนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นแค่ช่วงสั้นๆนะ หลังวันที่ สิบห้า พฤษภาเป็นต้นไปทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเข้าที่เข้าทางมากขึ้นนะคะ ก็จะ ดีขึ้นนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่ดีด้วยนะ ที่คุณจะ ได้ตำแหน่งที่ดีกว่า อย่างใครตกงานอยู่นะคะ มีโอกาสที่ดีที่จะได้งานนะ ปีนี้ หลัง ยี่สิบห้า พฤษภาคมเป็นต้นไปค่ะ ทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะ แล้วก็ ส่วนดาวพฤหัสนะคะ ที่เขาย้ายชั่วคราวนะวันที่สามมีนานี้จะย้ายไปอยู่ที่ ย้ายจากเรือนสหัชชะของคุณไปอยู่ที่เรือนพันธุของคุณซึ่งเรือนพันธุของคุณตอนนี้มีดาวเสาร์นะคะอยู่แล้วมาอยู่ก่อนแล้วนะคะแล้วก็เขาจะไปช่วยนะคะช่วยดาวเสาร์นะดาวสุภเคราะห์ก็คือถ้าไปอยู่ร่วมกับดาวเคราะห์ก็จะไปช่วยแบบว่าทำให้ปัญหาต่างๆมันคลี่คลายลงอย่างเช่นถ้าคืนถ้าคือช่วงนั้นนะคะคุณมีปัญหาในเรื่องเอ่อคุณพ่อคุณแม่เจ็บป่วยอยู่สุขภาพก็จะดีขึ้นก็จะเจอยาที่ดีเจอหมอที่ดีขึ้นหรือคุณมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับบ้านทรัพย์สินที่ดินอะไรอยู่เคลียร์ไม่ได้ก็จะมีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือนะคะเหมือนมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือมีคนยื่นยื่นความช่วยเหลือมาให้คุณนะคะ แล้วก็ ในเรือนปุตตะของคุณมีดาวศุกร์อยู่นะคะช่วงนี้ใครที่มีบริวารลูกหลานที่นะคะก็จะทำให้จะทำแบบชื่อเสียงหรือจะสร้างความภาคภูมิใจให้เราหรือบางคนก็จะมีไอเดียใหม่ๆในการทำธุรกิจนะคะทำคิดคิดอะไรใหม่ๆน่ะคือมันเป็น เขาเรียกว่าอะไร ไอเดียที่เรายังไม่เคยทำมาก่อนนะคะสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะเป็นความคิดใหม่ๆที่เราจะทำการลงทุนใหม่ๆการทำอะไรใหม่ๆนะคะแล้วก็ ในเรือนปัตตานิของคุณมีดาวอาทิตย์อยู่นะคะก็คือใครที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วนะคะช่วงนี้เดือนมีนาคมเนี่ยคู่ครองของคุณจะ มีเสน่ห์หรือแบบเขาจะมีออร่าเป็นพิเศษเหมือนเขาทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จนะคะเหมือนเขาจะทำอะไรก็ดูดีไปหมดในช่วงนี้คือดวงเขาจะขึ้นเอาง่ายๆนะคะคู่ครองของคุณนะคะแล้วก็ ให้ระมัดระวังเรื่องนึงคือในเรือนอริของคุณมีดาวพุธอยู่คำพูดของคุณนะคะจะสร้างปัญหาให้ตัวคุณเองจะเป็นคำพูดจะขัดลาภ เดือนนี้นะคะสงบปากสงบคำไว้แล้วจะดีนะคะชาวราศีกันนะคะโอเค เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของไพ่ยิปซีเราดีกว่านะคะในเดือนมีนาคมนี้ ไพ่ยิปซีจะบอกอะไรชาวราศีกันบ้างนะคะเกี่ยวกับการงานการเงินและความรักนะคะ ขอสิบใบนะคะ เอ่อคนที่ถามเรื่องวันที่นะคะของแต่ละราศีหรือบางทีก็อาจจะเป็นลัคนานะคะเข้ามาดูได้ก็คือจะลงไว้ที่ที่ใต้คลิปนะคะจะไม่พูดแล้วนะคะก็คือดูที่ใต้คลิปเลยนะคะว่าราศีไหนวันที่เท่าไหร่อะไรยังไงบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ แปดดาบ The Star Knight of Pentacles หนึ่งคทา แปดถ้วยนะคะ ห้าถ้วยนะคะ เก้าถ้วย สองถ้วยนะคะ สิบถ้วย ไพ่แห่งความสุขก็มา ไพ่สามถ้วยก็มานะคะ ชาวราศีกันย์ ไพ่ใบแรกของคุณนะคะ ตอนนี้เจอปัญหาอะไรกันอยู่นะคะ คุณกำลังมีปัญหาเรื่องอะไร การงาน การเงิน ความรักนะคะ ปัญหาอะไรที่คุณแก้ไขไม่ได้นะคะ เขาบอกว่ามันจะมีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือคุณหรือสถานการณ์อ่ะ มันจะเปลี่ยนโดยสถานการณ์เอง ถ้าไม่มีใครเข้ามานะคะ มันจะมี มันจะมีเกณฑ์ในการเปลี่ยนแปลงอ่ะ เปลี่ยนแปลงเข้ามาในชีวิตคุณ ถ้าช่วงที่ผ่านมานะคะ คุณเจอปัญหาเรื่องการเงิน การงาน ไม่หรือไม่ว่าเรื่องครอบครัวหรือความรักก็ตามนะคะ ในเดือนมีนาคมนี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะ ช่วง ช่วงปลายปลายเดือนนะคะ เอ้ย ไม่ใช่ช่วงปลายเดือน กลางกลางเดือนอะนะ คุณจะเริ่มมองเห็นทางออกมากขึ้น คุณจะเริ่ม เขาเรียกว่าอะไร มีความหวังอะ มีความหวัง คุณจะเริ่มคิดหาทางใหม่ๆ อะไรใหม่ๆ เป็นทางออกให้กับปัญหาของคุณที่คุณเจออยู่นะคะ คือบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องงานนะคะ งานมีปัญหาค่อนข้างเยอะ บางทีตัวงานไม่มีปัญหา มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานอย่างเงี้ย เดือนนี้คุณอาจจะตัดสินใจนะคะ เดินออกมาเลยก็ได้นะคะ เพื่อไปเริ่มต้นงานใหม่ของคุณนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นงานใหม่ด้วยนะคะ ใครที่ตกงานนะคะ หางานอยู่เดือนนี้ ช่วงกลางๆเดือนนะคะ คุณมีโอกาสนะคะ ได้งานใหม่ ซึ่งงานใหม่งานนี้จะเป็นงานที่มีคนนะคะ เข้ามาให้ความช่วยเหลือคุณ ดึงคุณเข้าไปทำงาน อาจจะเป็นเพื่อนนะคะ อาจจะเป็นญาตินะคะ ดึงเข้ามาช่วยเราในที่ทำงานนะคะ แล้วก็สำหรับในเรื่องการเงินนะคะ สำหรับในเรื่องการเงินนะ ช่วงต้นต้นเดือนอาจจะค่อนข้างเครียดนิดนึง ช่วงกลางๆ ช่วงหลังวันที่ ยี่สิบ ไปแล้วนะคะ การเงินจะดีขึ้น จะมีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือคุณนะคะ ถ้าคุณเจอปัญหาหนี้สิน หรือเจอปัญหาหมุนเงินไม่ทันนะคะ หลังวันที่ ยี่สิบ จะมีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือคุณ เดือนนี้ล่ะค่ะ ไม่ว่าคุณจะเจออะไรนะคะ มีทั้งสามถ้วย มีทั้งสองถ้วยมา แล้วก็มีทั้งสิบถ้วยมา คนในครอบครัวของคุณนะคะ ญาติพี่น้องของคุณ เขาจะให้ความช่วยเหลือคุณ คือเดือนนี้คุณจะมีความเกี่ยวข้องกับ กับครอบครัวเป็นพิเศษอะ ครอบครัวคนรัก หรือ หรืออะไรก็ตามที่เป็น เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณเดือนนี้นะคะ เขาจะมีส่วนสำคัญ มีบทบาทสำคัญในการเข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะ ไม่ว่าเรื่องการงาน การเงิน หรือความรักก็ตามนะคะ เดือนนี้ ไม่ว่าเจอปัญหาอะไรนะคะ ใจเย็นๆ เพราะว่าถ้าเราทำทุกอย่างเต็มที่แล้วนะคะ เรามองไม่เห็นทางออกทางไหนที่จะแก้ปัญหาอะไรได้แล้วนะคะ ให้รอเวลานะคะ ให้เวลานะ ถ้าทำอะไรแล้วมันมันไม่ไหวแล้วจริงๆ ก็คือรอเวลาให้เวลามันคลี่คลาย ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวของมันเองนะคะ เพราะว่าในเราในเมื่อเราไม่สามารถจะทำอะไรได้แล้วนะคะ ก็ ทำได้อย่างเดียวคือรอให้เวลามันผ่านไป แล้วบางทีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ พอเวลาผ่านไปเหตุการณ์ต่างๆ มันก็จะคลี่คลายไปได้เองนะคะ ใครที่รองานใหม่ก็รอหลังช่วงกลางๆเดือนนะคะ จะมีโอกาสได้งานใหม่นะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ใครที่มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันนะ มีปัญหา เอ่อ เลิกกันก็ได้ก่อนหน้านี้นะคะ หรือทะเลาะกันหรือมีปัญหากัน ช่วงหลังวันที่ ยี่สิบ นะคะ คุณจะมีเกณฑ์การกลับมาคืนดีกันนะคะ จะมี เอ่อ ปรับความเข้าใจกันได้อะไรได้นะคะ ในช่วงปลายปลายเดือนไปแล้วนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะ ต้นเดือนหนักหน่อยนะ ชาวราศีกันย์ต้นเดือนหนักหน่อยปัญหาค่อนข้างเยอะนะคะ แต่พอ หลังวันที่ ยี่สิบ ไปแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวขอดูไพ่สรุปนิดนึงนะ ไพ่สรุปเป็นไงบ้าง ก็อาจจะมีปัญหานิดนึงล่ะค่ะ ช่วงนี้นะ อย่างที่บอกดาวพฤหัสนะคะ เขาย้ายจากเรือนสหัชชะของคุณนะคะ ไปอยู่ที่ เอ่อ เรือนพันธุชั่วคราวนะคะ สองเดือนครึ่ง แล้วก็ มาพอดีกับช่วงที่ดาวราหูย้ายไปอยู่เรือนกัมมาของคุณด้วยนะคะ เขาอิทธิพลของเขาส่งไม่ถึงดาวราหู คือเข้าไปช่วยดาวราหูไม่ได้ ช่วง สาม มีนาถึง ยี่สิบห้า พฤษภาเนี่ย ปัญหาอาจจะเยอะหน่อยนะ เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องอะไรนะคะ อาจจะมา อาจจะมีปัญหาจุกจิกวุ่นวายใจหน่อย แต่มันเป็นช่วงสั้นๆนะคะ สองเดือนครึ่งเองนะ อดทนสู้ๆนะคะ เดี๋ยวขอดูไพ่สรุปนิดนึง ขอสามใบค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ Knight of Wands Queen of Wands สามเหรียญ อู้ ไพ่สามถ้วย สามเหรียญ สองถ้วย มา ครบหมดเลยนะคะ ไพ่แห่งความ ความช่วยเหลือ ไพ่แห่งการแบบ นะ คุณเห็นไพ่ใบนี้ไหมคะ ไพ่ห้าถ้วยนะ ถ้วยสามใบนี้มันล้มลงที่พื้นนะคะ แล้วก็คุณก็มองอยู่ว่าเรื่องเก่าๆบางอย่าง หรือเรื่องอะไรที่มันเกิดขึ้นมาแล้วอ่ะ คุณเก็บกลับคืนไม่ได้ แล้วเห็นไหมคะ มีผู้หญิงสามคนนี้มาช่วย มาช่วยทูชูถ้วยสามใบนี้ขึ้นมานะคะ คือ เรื่องอะไรก็ตามนะคะ ที่คุณติดขัดติดปัญหาอยู่ตอนนี้ มันจะมีทางออก จะมีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือ นะคะ แล้วก็ คือถ้าคุณอยากได้ความช่วยเหลือนะคะ จะมีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือกับคุณทันทีเลย ถ้าคุณเอ่ยปากนะคะ ไม่ว่าคุณติดปัญหาเรื่องการเงินหนี้สิน หรือเรื่องอะไร ถ้าคุณเอ่ยปากจะมีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือคุณได้ทันทีนะคะ ส่วนในเรื่องความรักก็เหมือนกันนะคะ เดือนนี้ สำหรับคนโสดนะ มีเกณฑ์ที่จะได้พบนะคะ พบคนที่แบบว่าหนุ่มรูปงามเลยนะ คนที่มีชื่อเสียงนะคะ อาจจะมาจาก ที่ทำงานนะคะ เป็นการพบรักกันในที่ทำงานก็ได้นะคะ แล้วก็ เดือนนี้มันเป็นมันเป็นความรักที่ ที่ค่อนข้างเชื่อถือได้นะ คือไม่ใช่ความรักแบบมัน passion เหมือนพวก The Lover อะไรเงี้ย เป็นความรักแบบสองถ้วยก็คือเป็น เป็นคู่ของคุณแล้วอะ มันจะเป็นมันจะเป็นแบบสองถ้วยสิบถ้วย มันจะมีโอกาสพัฒนาถึงขั้นแบบเป็นครอบครัวได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่มีปัญหาความรักมาก่อนหน้านี้เคยทะเลาะเบาะแว้งกัน ถ้าคุณกลับมาคืนดีกันในช่วงนี้นะคะ จะรักกันมากขึ้นนะคะ คุณจะอยู่กันเป็นถึงขั้นแบบ เข้าใจกันมากขึ้นนะ อยู่พัฒนาได้ถึงเป็นครอบครัวแต่งงานกันได้เลยนะคะ ในเดือนนี้ ถ้าใครเจอปัญหาที่ยังเคลียร์ไม่ได้ ลองให้ไปขอความช่วยเหลือดูนะคะ ไม่ว่าคุณจะเอ่ยปากขอความช่วยเหลือกับใครนะคะ จะมีคนให้ความช่วยเหลือคุณ เดือนนี้นะคะ ค่อนข้างดีนะคะ มีคนให้ความช่วยเหลือดีมากนะ แล้วก็ สำหรับเรื่องความรักใครที่รออยู่เดือนนี้นะคะ ก็จะมีโอกาสที่ดี เจอคนที่ดีด้วยนะคะ เดือนนี้เจอคนที่แบบดูมีชื่อเสียงในสังคม เจอคนหน้าตาดี หรือเจอคนที่โดดเด่นในสังคม ในแวดในแวดวงสังคมของคุณอะไรอย่างนี้นะคะ ประมาณนี้ โอเค สำหรับชาวราศีกันนะคะ สรุปแล้วเดือนนี้ก็ไม่แย่หรอกนะ ต้นเดือนอาจจะเจอปัญหานิดนึง ก็ อดทนไม่ไม่กี่วันเอง สิบกว่าวันนะคะ หลังจากนั้นนะช่วง กลางเดือนไปแล้วนะคะ ตั้งแต่ สิบห้าถึงยี่สิบ ไปแล้ว มันก็จะเริ่มมีทางออกมีอะไรคลี่คลายให้คุณสบายใจขึ้นบ้างแล้วแหละนะคะ ก็ประมาณนี้นะ ในช่วงเดือนมีนาคมก็จะเจอเหตุการณ์ประมาณนี้นะคะ ก็ ไม่ว่ายังไงนะคะ ต้นเดือนสู้ๆนะคะ เอาใจช่วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปปลายเดือนทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นแล้วนะคะ สำหรับเดือนนี้ก็ขอจบการพยากรณ์เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ